สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยฮะอยู่กับผมเจ้านายอยู่กับช่องเจ้านายนะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน เย้ เออใช่กินกัน อร่อย อร่อย เชื่อไหมว่า ทุกคนเชื่อไหมว่าผมอยู่ปทุมธานีและเจ้านายอยู่นครนายก ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลย ขับรถไม่ถึง10 นาทีก็ถึงแล้ว แล้วก็หนึ่ง นี่ บินได้ งอก อย่าขับป้า กิน ต้น ต้น ถ้าเกิดไม่ดื่มเป๊ปซี่คุณก็จะไม่มีพลัง โอ้มันฝรั่งเหลือนิดเดียว เราควรเอาเก็บดีกว่า อะไร ได้เดี๋ยวเราเก็บมันฝรั่งให้ ส่วนนั้นก็ไป เราคือคนดี เราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากเหตุการณ์เกิดมาจากเจ้านายปาร์ตี้กับคนต่างชาติ เจ้านายเจ้านาย เจ้านาย ฮะ ไหนไหน วัด จริงป่ะเนี่ย ไหนอะจะต้นไม้ลอยได้ อยู่ไหนอะต้นไม้ลอยได้อะ ด้านบนอะเหรอ ไหนอ่ะยี่แกอนุสาวรีย์ ไม่เห็นมีเลย อนุสาวรีย์จริงด้วย ต้นไม้บินเลย เอาต้นไม้ลงเถอะ เจ้านาย เจ้านาย เจ้านายหนึ่งทุ่มปาร์ตี้เปล่า หนึ่งทุ่มปาร์ตี้เปล่า ใช่ เออหนึ่งทุ่มตรงในมือถือนะ โอเคไหม ได้ได้ได้ในมือถือนะ เอา เออ เดี๋ยวตอน เจ้านายเดี๋ยว เบี้ย ร้านไก่ เย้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 เอาไปกินตูมตูมโอ้ไม่กูตาย สมมติเราตายแล้วเราก็จะทำแบบนี้นะ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไง ไอพี่ชาย พี่ทำแบบนี้พี่ได้ไม่ได้เลยนะผมไม่ไหวแล้วพี่ใจเย็น โอ้โหแล้วนะเฮ้ยมันจะระเบิดคอมนะเออ ยิงยิง เยอะ ไอ้พี่ ระเบิดคอมระเบิดคอม อีก1 นาที เจ้านายร้านเกมพังตัวร้านเกมพังเลย เพราะความหัวร้อน และผมไม่เล่นแล้ว เจ้านาย ดูเราทำร้านเราทำตู้เกมพังเพราะความหัวร้อน จนแทบไหว ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิป ต่อไปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่องเจ้าหน่อยด้วยครับ ติดตามด้วยนะครับ